นยามเช้า ตะวันกำลังจะทอแสง สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดคิดถึงสุคนเด้อจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถึงเวลายามเช้า เปลี่ยนแสงสว่างขึ้นมาแล้วพี่น้อง เสียงนกเสียงกาฮ้อง บรรยากาศดี ยามเช้าๆ พี่น้องสดชื่น ก็เลยทักทายกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จักหน่อย ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่กำลังใจนะคะ ถือโอกาสสวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ไปตื่นเช้ามาคุยกันเด้อจ้ะพี่น้อง ถือโอกาสพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ ยามเช้าๆ ตื่นขึ้นมาทำงานไปนำเนาะค่ะพี่น้อง พูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปนำ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ ใครตื่นเช้าๆ ใครว่างก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านตื่นปลุกแต่เช้าๆ เขาสิไปยามมอง ก็เลยมาแต่เช้าๆ บ่ได้นอนนี่ดอกพี่น้อง นอนบ้านหลังพุ้น อยู่คนละหม่องก็มีความสุขดีไป มันจะบ่ได้เป็นปากกันปานใด <laughs> อยู่นำกันแล้วมันกัดกันดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ไปกินแม่มาพี่แม่ไปสลับพี่น้อง ดูแลหลานมันใหญ่แล้วเนาะ ปาถิ่มมันก็บ่ได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะทุกคน กำลังแจ้ง พี่น้องเพิ่นก็ไปไฮ่ไปนาไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ไปเก็บเห็ดหมู่นั่นล่ะพี่น้องบ้านป่าขาดอน แต่บรรยากาศดี สดชื่นเนาะค่ะพี่น้องยามเช้าๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย้อนหลังด้วยนะคะ ใครว่างก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใดมันยากพี่น้อง จักว่าเฮ็ดแม่นหยังแหน่ๆแต่ละมื้อเนาะ ภารกิจของคนแต่ละคน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆบ้านป้าควรเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเช้าบ้านป้าควรนะคะ สดชื่นยามเช้า